ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์ ไปถึงเส้นชัย บุรีรัมย์ แชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือ
ได้มาชมวันนี้ดีใจนะคะ นอกจากจะได้มาชมฟุตบอลแล้วยังได้มาบริจาคน้ำช่วยน้ำท่วมด้วยนะคะ
น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับ เพราะมาจากเกาหลีใต้ได้ยินข่าว แล้วก็ อยากมาดูกองหน้าของบุรีรัมย์คนใหม่ครับคูตินโญ่นะครับฟอร์มการเล่นเขาจี๊ดจ๊าดมากเลยครับวันนี้ก็นอกจากจะชมบอลนะครับ ก็ยังมีรู้สึกว่าได้ยินข่าวว่ามีการบริจาคเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับ ก็ช่วยเหลือพี่น้อง ชาวใต้ของเรานะครับผมคนบุรีรัมย์มีน้ำใจแล้วครับ ก็ น่าจะบริจาคกันได้เยอะแยะครับช่วยกันทางภาคใต้นะครับส่วนตัวผมก็น่าจะ ช่วยเหลือได้บ้างเล็กน้อยนะครับผมใครมีมากก็บริจาคมากปีนี้ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าครับจากการที่เราได้มีประสบการณ์ที่ ผ่านพ้นมาในปีแล้วเป็นทำให้เราเรียนรู้มากขึ้นครับว่ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนและปีนี้ผมเชื่อว่าครับทุกคนครับเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นกูสิบสองอย่างพวกเราครับที่มาจากดันรองหรือว่ามาจากที่ไหนก็ตามก็แล้วแต่แต่ว่าปีนี้ผมว่า Strike Back แน่นอนครับผม
มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง
ครับสวัสดีครับผมนายวิโรจน์โตแก้วนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางสะพานอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ซึ่งโรงเรียนนี้ได้ประสบปัญหา อุทกภัยนะครับหรือน้ำท่วมในปีนี้นะครับซึ่ง ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับน้ำท่วมสูงประมาณสองเมตรนะครับ ผมและคณะครูวันนี้นะครับได้เดินทางมานะครับมาชมฟุตบอลที่สโมสรบุรีรัมย์ด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ แฟนบอล นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ ทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมบริจาค เงินในการชมฟุตบอลในวันนี้นะครับเพื่อช่วยเหลือเด็กๆในอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผมขอบคุณมากครับ
ไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ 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 มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย